ผู้ชายคนนี้คือคนที่เราแอบชอบมานาน ฉันได้แต่เก็บไว้ในใจไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะเอา สิ่งที่ฉันทำได้ก็แค่ แอบเก็บรูปเขาไว้ในโทรศัพท์ วันนี้แหละที่ฉันจะเล่าเรื่องผู้ชายคนนี้ให้เพื่อนสนิทฉันฟัง เผื่อเธอจะช่วยอะไรฉันได้บ้าง นี่เธอฉันมีเรื่องอะไรจะบอก ฉันก็มีเหมือนกัน งั้นเธอพูดก่อนสิ ฉันแอบปลื้มคนคนหนึ่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวฉันเอารูปให้ดูนะ นี่ไง นั่นมันทำไมหรอ เธอรู้จักหรอ เปล่าเปล่าเปล่า
นี่ฉันแอบชอบผู้ชายคนเดียวกับเพื่อนสนิทเหรอเนี่ย จะทำยังไงดี
เธอต้องช่วยฉันจีบเขานะ ถ้าฉันได้เป็นแฟนกับเขาอ่ะ จะไม่ลืมบุญคุณเธอเลย ได้ ฉันจะช่วยเธอให้สมหวังกับรักครั้งนี้เอง อ้าว มากันแล้วเหรอ ขอบคุณเธอมากเลยนะที่คอยเป็นแม่สื่อให้ฉัน ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่สมหวังกับรักครั้งนี้ ฉันยินดีกับพวกเธอสองคนด้วยนะ
สุดท้ายรักแท้ก็แพ้มิตรภาพระหว่างฉันกับเพื่อน